สำหรับแมวพันธุ์นี้ก็จะเป็นแมวพันธุ์สก็อตติชโฟลด์ขนสั้น ขนหนา ขนอุย ขนนุ่ม สำหรับสภาพขนของแมวตัวนี้ ก็จะมีสภาพเส้นขนที่สวยงาม ขนหลุดร่วงน้อย การอาบน้ำก็จะช่วยให้เขาสบายตัวสะอาด และก็ทำความสะอาดเศษขนที่เป็นขนที่หมดอายุออกไป ช่วยให้ขนร่วงน้อยลง แล้วก็เกิดขนขึ้นมาใหม่ มีการทำให้ขนสวยงาม สำหรับแชมพูในการอาบน้ำแมวก็ควรที่จะเป็นแชมพูที่สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยตรง สำหรับแมวโดยตรง สำหรับสภาพเส้นขนผิวหนังของแมวตัวนี้ก็อยู่ในสภาพที่ปกติ เนื่องจากแชมพูทั่วๆไปหรือว่าแชมพูที่เป็นแชมพูคนที่ไม่เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงก็จะมีความต่างแตกต่างกันอยู่ที่ค่า พี เอช ของแชมพู บางตัวถ้าไม่ใช่แชมพูที่เหมาะสมก็อาจจะทำให้ผิวหนังแห้งเป็นสะเก็ดหรือว่าแพ้ผิวหนังอักเสบ เกิดอาการคันตามตัวได้ สำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นแมวตัวหนึ่งที่ชอบอาบน้ำ สำหรับการอาบน้ำแมวที่เหมาะสมระยะเวลา ก็แล้วแต่ปัจจัยแวดล้อมอย่างเช่นสภาพที่อยู่อาศัย ถ้าหากว่าเลี้ยงปล่อยออกนอกบ้าน outdoor การสกปรกหรือว่าสิ่งสกปรกอยู่ข้างนอกเวลาที่สัตว์หรือว่าแมวไปสัมผัสหรือว่าไปเหยียบ ก็อาจจะมีพวก สิ่งสกปรกติดมา หรือว่าอาจจะเป็นเหตุทำให้ก่อโรค ก่อโรคได้อย่างไรเมื่อสัตว์ออกไปเที่ยวตามสิ่งแวดล้อมนอกบ้านที่มีความสกปรกมากๆ บางทีก็อาจจะทำให้เขาสัมผัส พวกเชื้อโรค พวกปรสิต พวกไข่พยาธิตามมา การอาบน้ำก็เป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยขจัดพวกนี้ไปได้ในระดับหนึ่ง ถ้าสำหรับท่านใดที่ปล่อยแมวออกนอกบ้าน มิฉะนั้น การอาบน้ำที่เหมาะสมแล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แต่สำหรับแมวที่เลี้ยงในบ้าน อาจจะอยู่ภายในบริเวณบ้าน อยู่ในห้อง หรือว่ามีความสกปรกที่น้อย อาจจะอาบหนึ่งเดือนต่อครั้ง แล้วก็หยอดยาป้องกันปรสิต อันนี้ก็สามารถที่จะทำได้ สำหรับตัวนี้ก็อาบน้ำ เดือนละหนึ่งครั้ง แล้วก็หยอดยาป้องกันปรสิต พวกเห็บหมัดไร สภาพขนก็สวยงาม แล้วก็แมวก็ ชอบอาบน้ำ ไม่มีปัญหาเรื่องอาบน้ำเป่าขน ตัดเล็บ เช็ดหู ทำความสะอาด ก็ถือว่าเป็นแมวที่นิสัยดี น่าเลี้ยง สำหรับแมวตัวนี้ก็เป็นพันธุ์สก็อตติชโฟลด์เพศผู้ยังไม่ทำหมัน สำหรับน้ำหนักก็อยู่ประมาณ ห้าจุดห้า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สมส่วน แล้วก็มีสภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สำหรับสภาพเส้นขนก็ ดูดี ผิวหนังก็ดูดี ไม่มีการติดเชื้อหรืออักเสบ แล้วก็สภาพจิตใจของแมว เวลาที่ เอามาอาบน้ำ ก็ยอมให้อาบน้ำ บางท่านจะคิดว่าแมวอาบน้ำได้ไหม ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการฝึก และก็ตัวแมวแต่ละตัว ไม่สามารถที่จะ ฟันธงได้ว่าแมวชอบอาบน้ำหรือไม่ชอบอาบน้ำ สำหรับท่านไหนที่วางแผนจะอาบน้ำให้แมว ก็ควรที่จะฝึกอาบตั้งแต่ช่วง เด็กๆ ช่วงเด็กที่เหมาะสมก็จะอยู่ประมาณ สองเดือนขึ้นไป ก็สามารถที่จะอาบน้ำ ฝึกอาบน้ำได้ ก็จะทำให้เขาคุ้นชินกับน้ำ ไม่กลัวน้ำ เนื่องจากตามธรรมชาติ บางทีแมวก็จะเป็นสัตว์ที่ดูแลสุขภาพร่างกายในสมัยบรรพบุรุษของแมว แต่ในปัจจุบันแมวได้พัฒนามาใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์กับมนุษย์มากขึ้น มิฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องความสะอาด การที่ทำให้เขาสะอาด ก็จะทำให้ลดอาการภูมิแพ้ สำหรับคนที่แพ้แมวได้ ซึ่งคนที่เป็นภูมิแพ้ อาจจะแพ้น้ำลายแมวที่แห้งเป็นสะเก็ด ฉะนั้นเวลาที่คนที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าถ้าเลี้ยงใกล้ชิดก็ควรที่จะอาบน้ำให้แมวก็จะดีต่อสุขภาพทั้งผู้เลี้ยงทั้งตัวแมว สำหรับแมวตัวนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้ว วันนี้ก็รอกลับบ้าน สำหรับสภาพจิตใจที่เราคำนึงถึงในเรื่องของเวลาที่สัตว์มาอาบน้ำก็คือเรื่องของสุขภาพจิตที่ดีไม่เครียดอาบน้ำเสร็จสบายตัวสบายใจ สำหรับตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เขามีความ friendly หรือว่ายอมให้เราอาบน้ำให้โดยดีไม่มีการขัดขืน สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเจ้าของที่ไว้วางใจให้เราดูแลและก็สำหรับท่านในที่มีแมวที่บ้านก็ฝึกอาบน้ำหรือไม่ก็อาบน้ำด้วยตัวเอง ถ้าทำได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ เพราะว่าแมวก็จะได้มีปฏิสัมพันธ์ หรือว่ามีกิจกรรมวันว่างกับเจ้าของก็จะเพิ่มความรักความเข้าใจกันและกันระหว่างเจ้าของและแมวนะคะ สวัสดีค่ะ